อ่าหนึ่งบอนะคะซอไปหนึ่งบอหนึ่งองค์ให้ก่อนนะคะ หนึ่งบอหนึ่งองค์มีสเปคไหนบ้างนะคะเชิญค่ะ ดูพี่เขาก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ
หนึ่งบอหนึ่งองค์สเปคแรกจะเป็นสเปคแบบหัวจรวดนะคะหัวจรวดกับเชือกนะคะหัวจรวดกับเชือก
อ่าหนูจะไม่ได้รับนะคะ
หัวจรวดกับเชือกหนึ่งบอตัวเชือกนี่ประมาณห้ามิลประมาณห้ามิลนะคะประมาณห้ามิล
พี่ในเกมนี้มีที่เป็นรีโมท
นะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้คือน้ำหนักหนึ่งบอสเปคแรก นะคะต่อไปหนึ่งบอสเปคสองนะคะคือสเปคแบบหัวมังกรนะคะหัวมังกรกับเชือกนะคะอันนี้คือหนึ่งบอนะ หนึ่งบอสเปคที่สองคือหัวมังกรกับเชือกตัวเชือกอยู่ประมาณ สามจุดห้า มิลถึงถึง สามจุดเจ็ดห้า มิลโดยประมาณนะคะหนึ่งบอสเปคที่สามก็คือจะมีปล้องนะคะมีปล้องนะคะไปจนถึงต้นคอเลยแบบนี้ค่ะ
ไม่มีป้องกัน
นี่ค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะหนึ่งบอสเปคที่สาม
สักครู่นะคะ
และหนึ่งบอสเปคที่สี่ก็คือตัวเชือกจะเล็กลงจะได้ความยาวของตัวเชือกที่ที่ที่มากขึ้นตัวเชือกก็จะเล็กลงปล้องมันก็จะไล่ขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็หนึ่งบอสเปคต่อไปคือหัวมังกรประดับปล้องนะคะหัวมังกรประดับปล้อง นะคะแล้วก็อีกสเปคหนึ่งคือหนึ่งบอเชือกรอบคอเลย นะคะองค์เดียวนะแบบรอบคอเลย
ไม่มีเลยหูตานี่
นะคะ อันนี้คือสเปคแบบห้อยองค์เดียวทีนี้ถามว่าน้ำหนักหนึ่งบอมันห้อยพระได้เยอะๆทั้งหมดกี่องค์มีเยอะมากสององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเดี๋ยวซอจะไล่ไล่ให้ดูตอนนี้เลยนะคะระหว่างนี้ซอขอตามลำดับคิวนะหนึ่งบอใครจะดูกี่องค์แจ้งมาได้ตามลำดับนะคะพยายามจะเก็บให้หมดทุกทุกทุกคำถามนะคะทีนี้หนึ่งบอนะคะเราไปดูสเปคต่อไปสเปคต่อไป
ตอนนี้หนูไม่ได้รับนะคะ ตอนนี้ไม่ได้รับ ใช่อ่าลองหาดู